Processor ลำโพงที่แพงที่สุด ล้ำที่สุด แล้วเขาว่ากันว่าเสียงดีแบบสุดๆ ถ้าเราต้องเลือก processor ตัวเดียวในโลกที่จะมาใช้กับลำโพง เรา custom ขึ้นมาหรือเราเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วอยากได้ processor ที่แบบสุดๆ จริงๆ เนี่ยต้อง Lake ก่อนหน้านี้ก็เป็น LM26 ตอนนี้รุ่นใหม่ออกมาแล้วครับ LM48 กับ LM88 มีทุกอย่างที่ processor ควรจะมีเลยไม่ว่าจะเป็น FIR filter FIR maker ที่เป็นคล้ายๆ array processing หรือว่า multiband compressor limiter แต่ว่าไอ้พวกเนี้ย processor เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันก็มีกันหมดแล้วใช่ไหมครับ อาจจะมีโดดเด่นที่แบบคนอื่นไม่มีอาจจะเป็นเรื่องของ Mesa EQ ซึ่ง Lake เนี่ยก็มีมานานแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่เป็นที่สุดของ Lake ก็คือเมื่อเอามาผ่านนะครับ เอา Analog In ผ่าน Analog Out จาก Mix Digital เสียงเปลี่ยนอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือภาค Pre Input กับ Output เนี่ยเขาดีมากๆนะครับเขารองรับทั้ง Dante AS50 AS3 แต่หลายคนเนี่ยรวมถึงแบบต่างประเทศเนี่ยเขามาใช้ Analog เพราะว่ามันจะได้ Pre Input ของ Lake ก็จะได้เสียงที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ใครที่เหมาะกับตัวนี้บ้างนะครับ มือ sound ศิลปินที่ต้องการพก processor ดีๆ ไปออกงาน touring เราไม่ได้พกลำโพงไปเอง ไม่ได้พก system ไปเองแต่มี Lake ไปจัดการ Mesa EQ จัดการได้อย่างละเอียดนะครับ หรือคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ลำโพง หรือว่ามีลำโพง custom อยากจะได้ที่สุดของ processor ในงบที่เข้าถึงได้ เรามีลำโพง system เนี่ย ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็เป็นหลักล้านอยู่แล้ว ไอตัวนี้หลักแสน แล้วมันได้ดีที่สุดด้วย Lake LM48 และ LM88